บังลมแปลง S4 กล่อง KZV ไล่หัวฉีดเบอร์อะไร <laughs> คันนี้เป็น 125 บังลม มีชุดคิดมาให้ เคยลงคลิปไปแล้ว572 วาล์ว แล้วให้เราแปลงเป็น S4 ด้วย ใช้กล่อง KZV ก็เป็นกล่องดีมซุปเปอร์ครับ ฉะนั้นน้ำมัน 95 ใช้หัวฉีดเบอร์อะไร มาดูกันก่อนว่าประมาณนี้พอจะขี่ได้ไหม ก่อนจะดูเบอร์หัวฉีดก็มาลองดูก่อนว่าประมาณนี้ได้ไหมสำหรับกล่องเดิมยังไม่ remap เนาะ สตาร์ทติดง่าย ก็ประมาณนี้นะกล่อง KZV เดิมๆเลย มาดูกันหัวฉีดเบอร์อะไร คันนี้น้ำมัน 95 ก็ใช้เป็นหัวฉีดรหัส K36 J01 เป็นหัวฉีดของ PCX 150 ถามว่า แต่ต้องแปลงปลั๊กเป็น S4 นะปลั๊กหัวฉีด ก็ประมาณนี้สำหรับหัวฉีดแต่ละคันแต่ละเครื่องอาจจะใช้ไม่เท่ากัน ส่วนคันนี้มัน 572 วาล์วเขาสั่งชุดคิดมา เราก็ไล่มาจบที่ PCX 150 หรือ K36 ก็ประมาณนี้ <laughs> ถ้าชอบก็เอามาที่อื่นดีกว่าก็พาไป